คิดว่าดอกไม้ไฟ
มีเมื่อกี้มี มันไม่
นี่รองเท้าไม่เป็นไร
เบิร์ดมือหายแล้วเว้ย
ต้องใส่แบบนี้เว้ย ตะกร้าหน่อย มีตอยมาทับเขาถามไหมว่า ใครจะเสีย เอายาเอายา ระวังนะทำไมอ่ะ
เอาต่อใส่ดิใส่ไปเลยใส่ดิ
เฮ้ยอย่าทำเสียงนี้กลัวนะเว้ย